ต่อไปทีมทีมเราอยู่เลยนะไม่ต้องเปลี่ยนไปไหนฮะ เราชิงชนะเลิศกับทีมพี่ตุ้ยเลยครับขอ ตอนนี้คู่ชิงชนะเลิศนะฮะเดี๋ยวมีคู่ชิงที่สองที่สามที่ที่สามที่สี่ด้วยนะฮะ
มิวมันจับแดงแล้ว ไม่พี่อุ้มอะไหลแบบมันลื่นไงพี่มันก็ไหล มิวมันจับสีแดงแล้วแหละพี่เห็นแล้วแหละ
อ้าวพี่ตุ้ยสู้ไม่สู้ นัททิวสู้ไม่สู้ อ่ะนะครับสองทีมนี้พร้อมแล้วนะครับ พร้อมไหมพร้อมนะพร้อมนะหนึ่งสองสามไป นัททิวนัททิวนัททิวระวังสีแดงไปถึงแล้ว พี่ตุ้ยแพ้ฟาว คู่นี้จะชนะอยู่แล้วนะ
จับสีแดง
เมื่อกี้พี่คนนั้นเราก็โดนเดี๋ยวทำไมขอเองขอเองไม่ไหวแล้วขอเองเกินหน้าเลย อ่าถือว่าทีมนัททิวได้ที่หนึ่งในเกมนี้ไปนะครับ อ่าต่อไปเป็นคู่ชิงที่สามที่สี่นะฮะ ต้นกับมิวสิก
ต่อไปชิงคู่สามนะคะที่สาม ต้นมิวสิก
ต้นมิวสิกนะครับ
ที่สำคัญนะคะอย่าเกินสีแดงเด็ดขาดแม่เสียดายมากเลยเนาะฟาวไปหลายทีมแล้วนะคะ ต้องระวังต้องระวัง
ต้นอยู่ฝั่งไหนครับ ต้นอยู่ฝั่งซ้ายนะครับมิวสิกอยู่ฝั่งขวานะครับตอนนี้ทีมมิวสิกพร้อมแล้วนะครับ
เขาชิงที่สามเหรอ เขาชิงที่สาม เราได้สองใช่ไหมที่สอง
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าใครได้ที่สามกับที่สี่นะฮะ
เกือบแล้วจับจะชนะอยู่แล้วเดินไปนิดเดียวเอง เพราะว่าเส้นมันแตะแล้วอะ เส้นมันแตะแล้วอะ
อย่าลืมนะครับที่หนึ่งของทุกเกมจะได้คะแนนสิบคะแนนนะครับที่สองเก้าคะแนนที่สามแปดคะแนนนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทีมไหนได้คะแนนเยอะสุดนะฮะพรุ่งนี้นะครับได้ติดขอบเวทีแน่นอนนะครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
รางวัลไม่ รางวัลไม่ลดเลยว่ะ
ดูเหมือนว่าจะพร้อมแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าจะพร้อมแล้วทั้งสองทีมพร้อมใช่ไหมคะ โอเค
อ้าวสามสองหนึ่งไป มิวสิกมันมากเลย สูสีกันอยู่สูสีกันอยู่คู่นี้ กินกันไม่ลงจริงๆเลย ตอนนี้ทีมต้นเริ่มออกแล้ว ถ้ามิวสิกได้ใจมากดึงไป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 
เร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว เร็วนะคะโอ้โหยังไม่มีใครเอาชนะใครได้เลยนะคะ
นิดเดียวนิดเดียว เอาต้นออกแรงเลยต้นออกแรงหน่อย
ยังไม่มีใครมีวี่แววว่าจะได้เลยเอา
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เร็วเร็วเร็ว หมดแรงแล้วเหรอ อ้าวมิวสิกหมดแรงแล้วเอาต้น เป็นโอกาสของต้นแล้วเดินไปเดินไป อ้าวตอนได้ที่สามมิวสิกได้ที่สี่ โอเคครับสำหรับเกมนี้นะฮะ
ต่อวะเนี่ย